สวัสดีชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบสอง ตุลานะคะ คุณได้พลังงานสี่ถ้วย เขาได้พลังงาน The Hangman นะคะ วันนี้นะคะ พลังงานนะ ทั้งคุณและเขาอ่ะเหมือนกับจะปฏิเสธนะคะ ความรักนะคะที่มีต่อกันนะ ตัวคุณเนี่ยถึงเขามาง้อคุณก็ไม่ยอมคืนดีนะคะ ตัวเขาเป็น The Hangman เขาอยู่ในสภาวะที่อึดอัดนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะพยายามง้อคุณแต่ว่าคุณก็ไม่ยอมคืนดีด้วยนะไพ่ Deception ที่ขึ้นมานะคะ เมย์มองว่าตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอะที่หลอกลวงอีกฝ่ายหนึ่ง แต่เมย์มองว่าคุณทั้งคู่อะนะคะ น่าจะอยู่ในสภาวะที่หลอกตัวเองนะคะ Romance ขึ้นมาในตำแหน่งของ Angel Answer นะคะ ก็คือคำแนะนำของจักรวาล เมย์มองว่าคุณสองคนเนี่ยยังมีความรัก ความรักที่มั่นคงต่อกัน แต่คุณหรืออาจจะเป็นเขาหรือคุณเนี่ยนะคะ ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยหลอกตัวเองอยู่นะ